จริงๆมันคือสังโยชน์สิบอะนะคะแต่พี่คงจะพูดแค่ตัวเอ่อตัวเดียวก็คือตัวของ เป้าหมายที่ชัดเจนในการเป็นโสดาบันก็คือแค่รู้ความจริงอะค่ะแล้วก็ รู้ในเรื่องที่ว่าที่เราบอกว่ามันมีตัวตนจริงๆลึกๆกับมันไม่มีไงแต่ว่าเราจะเชื่อไหมว่ามันไม่มีเพราะเราเห็นอยู่ว่ามันมีกายกับใจสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้อะให้มันพิสูจน์ให้ได้ว่าจริงๆมันไม่มีกายกับใจมันเป็นเรื่องของที่เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ใครรู้บ้างว่าขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง นับใหญ่เลยข้างหลังอืม
สัญญา สังขาร วิญญาณ
อืมนะคะมันก็แบ่งออกเป็นอย่างนี้ค่ะก็คือกายนะคะกับตัว เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะมันก็คือรูปธรรมกับนามธรรมแต่ไอ้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องกายอ่ะกายมันเรื่องของ ธาตุอ่ะดินน้ำลมไฟมันมีรายละเอียดเยอะแยะเลยใจนี่มันก็มีเรื่องเยอะแยะเลยมันจะทำให้เห็นได้ยังไงอ่ะว่ามันไม่มีกายไม่มีใจเพราะนั้นก็ต้องเรียนรู้แล้ว ศึกษาไปเรื่อยๆแล้วมันจะเห็นขนาดพี่คุณหมูเนี่ยฝึกกันมาเจ็ดปีมาอะไรเนี่ย พูดภาษาเลยนะโคตรโคตรเลยโคตรเข้าใจเลยว่าว่ามันมันมันไม่มีกายกับไม่มีใจแต่จิตข้างในมันไม่ยอมลงสักทีเลยคือมันยังไม่เห็นจริงๆมันยังไม่ยอมรู้เลยแล้วมันก็ยังไม่ยอมตัดที่จะเห็นจริงๆสักทีเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันยังไม่พอในการที่เราจะเรียนรู้แล้วมันก็ไม่พอสำหรับการฝึกสติของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอดทนแล้วก็เรียนรู้มันไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนด้วยศรัทธาของแต่ละคนถ้าใครยังทุกข์ทนได้อยู่นะคะก็ทนกันต่อไปแต่พี่ทุกข์ทนไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สู้ตายนะคะพี่พูดภาษาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกอริยสัจสี่ก็คือถ้าใครเข้าใจอ่ะจะไม่อยากเกิดแล้วอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าอริยสัจสี่อ่ะมันคือใครไม่รู้บ้างว่าอริยสัจสี่มีอะไรบ้าง เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วพุทธศาสนาทั้งนั้นนี่ไม่ใช่เหรอในที่เนี้ยมีอะไรบ้างคะตอบเสียงดังๆเลย รู้หมดเลยทุกสมุทัยนิโรธมรรคแล้วรู้ไหมว่ามันมีหน้าที่ยังไงบ้าง รู้ไหม อ่าอ่าเอาปูตอบหน่อยสิเนี่ยมาอยู่ข้างๆ
นะคะ
อ่า
ให้รู้ สมุทัย ให้ละ นิโรธให้ทำให้แจ้ง แล้วก็มรรคนี่ให้ปฏิบัติให้
ให้เจริญถูกไหมคะ อ๋อถูกนะคะถูกนี่แต่ว่าเข้าใจไม่เข้าใจนี่อีกเรื่องหนึ่งเนาะทำได้หรือทำไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ล่ะค่ะคือสิ่งที่หลวงพ่อสอนหลวงพ่อสอนอริยสัจนะคะหลวงพ่อจริงๆไม่ได้สอนเรื่องสอนหลายอย่างอะแต่ดูจิตก็เป็นสิ่งที่หลวงพ่อถนัดเพราะหลวงพ่อฝึกมาทางนี้แต่จริงๆแล้วอะมันก็คืออริยสัจนะคะทุกข์ให้รู้นะคะไอ้แค่ความทุกข์ความอะไรพวกนั้นน่ะมันแค่คือลักษณะของทุกข์เองแต่ทุกข์จริงใจทุกข์จริงๆที่บอกว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นะคะอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นั่นมันคือทุกข์ที่กายทุกข์ใจ ใครเชื่อใครเชื่อหรือไม่เชื่อบ้างว่าจริงๆมันทุกข์ตรงเนี้ยเอานั่งเฉยๆนะอย่าขยับเลย ทุกข์ไหมทุกข์ หายใจเข้าแล้วอย่าหายใจออกทุกข์ไหมทุกข์ ปวดฉี่แล้วอย่าไปฉี่ทุกข์ไหมทุกข์ เออนั่นแหละเต้อันนั้นเลยนั่นแหละมันใช่เลยนะคะนี่แหละค่ะเรามารู้ความจริงกันตรงนี้แหละเราเรียนอะไรกันเราก็เรียนกันตรงนี้แหละนะคะอันนี้แหละค่ะพวกเราเนี่ย เราต้องโมทนากับพวกเราทุกคนที่มาที่นี้นะมันไม่มีอะไรบังเอิญเลยนะเราเป็นคน เขาเรียกอะไรนะคนกลุ่มน้อยนะคะอย่าคิดว่าเป็นคนกลุ่มมากนะคะคนอีกตั้งกี่ล้านคนที่เขาจะมีโอกาสมาอย่างนี้แล้วมานั่งฟังตรงนี้มานั่งฝึกปฏิบัติอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ตรงนี้ได้ตลอดไปหรอกนะเดี๋ยวก็ถูกพาไปแล้ว เดี๋ยวก็ละครแล้วนะคะตอนนี้ละครกำลังมีหลายเรื่องที่สนุกใช่ไหมคะอืมเดี๋ยวเราก็หลงไปเรื่อยแล้วนะคะอืมเพราะฉะนั้นมันมีอะไรให้เราหลงเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ความแน่วแน่ของตัวเองที่ว่าจะพาตัวเองไปยังไงนะคะ เดี๋ยวเราพักเบรก นะคะสักสิบนาทีเพราะสิบนาทีจริงๆก็เกินทุกทีแหละนะคะอืมเพราะนั้นบอกไว้สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราเหลือเวลาแค่อีกชั่วโมงหนึ่งเอง อะไรนะคะ ค่ะทีนี้ พี่จะให้เล่นอีกหนึ่งเกม อือหือระหว่างที่กินเบรกห้ามคุย ปิดวาจานะคะแล้วอยู่กับกายใจตัวเองแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า เรียกว่าอะไรนะกี่ชั่วโมงแหละเนี่ยที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยเราจะมาคุยกันละว่าเราได้อะไรบ้างนะคะแล้วก็ เข้าใจอะไรมากขึ้นไหมแล้วมีอะไรสงสัยไหมนะคะ เริ่มเลยนะคะปิดวาจาไม่ต้องไปเมาส์แล้วนะหมดเวลาเมาส์ให้เวลา เนี่ยสิบห้าประมาณเนี้ยสิบห้านาที